เสียดายครับที่ผมทำประกันโรคร้ายแรงอันนี้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าผมมีโรคประจำตัวที่ไม่สามารถทำประกันเพิ่มเติมได้นะครับ วันนี้ผมก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะว่าไอ้ประกันเนี่ยมันเหมือนกับการเก็บเงินครับแล้วได้ประกันโรคร้ายแรงแถมมาด้วย ซึ่งเบี้ยต่างๆที่เราจ่ายไปเนี่ยเราจะได้กลับคืนมานะครับ เมื่อครบสัญญาบวกไปอีกนิดหน่อยครับแล้วแต่อายุคนทำนะครับ นั่นก็แปลว่าช่วงระยะเวลาเหล่านี้ที่ก่อนเราจะได้เงินคืนกลับมาเนี่ยเราก็จะได้มีความคุ้มครองแบบฟรีๆครบกำหนดวันหรือถึงวันที่มีมูลค่าเงินคืนเท่ากับเบี้ยที่เราจ่ายไปเมื่อไหร่ นั่นแปลว่ามันก็คุ้มค่าแล้วครับ เพราะว่าแผนประกันเนี่ยมันมีมูลค่าคงเหลือให้เราด้วยนะครับ มีความยืดหยุ่นสูง ดังนั้นไม่ต้องกังวลที่เบี้ยเหล่านั้นที่เราจ่ายไป มันจะหายไปไม่มีประโยชน์นะครับ เมื่อลองเทียบกับดอกเบี้ยเงินฝากประจำของพี่น้องดูสิครับว่าได้ดอกเบี้ยต่อปีเท่าไหร่ มันสร้างความอุ่นใจให้กับพี่น้องได้หรือเปล่า แต่ถ้าพี่น้องโยกเงินเย็นของพี่น้องที่มีอยู่แล้ว ที่ไม่ได้ไปแตะต้องมันมานานแล้วเนี่ยนำมาใช้ให้มันคุ้มค่าสร้างความอุ่นใจมากกว่าดอกเบี้ยเงินฝากที่เราได้รับบน เอส เอ็ม เอส ดีกว่าไหมครับ เพราะแผนประกันโรคร้ายแรงอันนี้นะครับ สามารถเคลมได้หลายครั้งนะครับ หากพี่น้องป่วยเป็นโรคร้ายขึ้นมา ดังนั้นความคุ้มครองมันก็จะอยู่ยาวกับพี่น้องนะครับ จนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปีเลยนะครับ ซึ่งพี่น้องก็จะหายห่วงเลยนะครับว่าหากพี่น้องเกิดเป็นโรคร้ายแรงมานะครับ ก็จะสามารถเคลมเงินสินไหมในส่วนนี้นะครับ ได้สูงสุดถึง หก ครั้ง หรือแม้ว่าหากไม่ได้เคลมนะครับ ก็ได้เงินคืนเมื่อครบสัญญา ทักมาปรึกษาผมได้นะครับ แล้วเจอกันครับ
ปรึกษาต่อได้ที่หน้าลิงก์ไบโอโปรไฟล์นะครับ